น้อง
เออ
ยังไงก็ยังไงแล้วกูขอถามมึงอีกเรื่องหนึ่ง
ตะเรงโม
คนเราทำไมถึงเดินได้วะเพื่อน
อ๋อที่เดินได้เพราะตะเวียเมียนจื้อมีขาเดิน
ฮะ
อันนี้ถูกต้อง
อะไรมีขาเดินได้ทั้งหมด
เออ
กูไม่เชื่อมึง
อ๋อเจ้าไอ้ทาโอยจ้ะ
แล้วทำไมเก้าอี้มีตั้งสี่ขาทำไมมันเดินไม่ได้วะเพื่อน
อนุเวียพลาสติกเวียเม็ดจึงแจอมุยจึงเม็ดชีวิตอย่าปราสรอ
พลาสติก <laughs> กูลืมคิดไป
เออแล้วเองอ่ะ
ยังไม่จบเลยอยากจะถามภาษาอังกฤษมึงรู้บ้างหรือเปล่า
ถามมา
ได้
ถามแบบง่ายๆเลยอนุบาลก็รู้
อ๋อ
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
มุย
ฮะภาษาอะไรของมึง
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษสิอังกฤษดิ
อ๋ออังกฤษ
ไม่ใช่พื้นบ้าน
อันนี้อังกฤษกับอังปุ่น
อ๋อหนึ่ง
one
สอง
two
โอ้โหไปได้เว้ยสาม
three
แก้ว
สี่
four
ห้า
five
หก
six
เจ็ด
seven
แปด
nine
เก้า
ten
10
ไอ้เพื่อน
อะไรเปลือน
ten นี่ได้แล้ว
มึงรู้สึกว่ามึงจะไปก่อนนะเนี่ย
เออไอ้เจ๊
10 คือ
ten
อ่ะ11
one one
11มึงจะวันๆได้ยังไง
เออก็หนึ่งสองตัวมึงจะให้เป็นวันคู่บอ
11เนี่ยวันๆเอางั้นถ้า12ล่ะ
เออ 11 วันวัน
12กูรู้โดง
เออไอ้
12วันแม่
วันแม่
12 สิงหา
ไม่ใช่ไทยอังกฤษสิ
โอ้อังกฤษ12ก็ one four ไฮโน
เออ
ฮะ
one four
วันโฟที่ไหน
ไอ้คือทาวัน four
One โอย
one two
เอา one two
นี่ one four ใหญ่เวียนว่า
โอ้โห
ก็
ปลาสโร
กูกินเย็นตาโฟจนเคลือบละ
เออ
13
วันสงกรานต์
มึงเริ่มไม่ไปแล้วอังกฤษเนี่ย
บ้านไอ้บ้านตะมอด
กูว่ามึงอยู่แถวแถวสุวรรณภูมิเนี่ยไม่ถึงอังกฤษอ่ะ
13 เมษายนไหนหนังทาเกินไงนะ13 เมษายนก็วันสงกรานต์
วันสงกรานต์
14 ล่ะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
โอ้ยพี่เป้า
นี่
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์
โอ้โหอยากให้ถึงจังเลย 15ล่ะ
หรือ วันซื้อหวย
การพนันอีกแล้ว15ซื้อหวย
15ซื้อหวย
แล้วถ้า 16ล่ะ
วันหวยแดง สิไง
ไม่ดีไม่ดีไม่เล่นการพนันไม่สมควรเล่น
เออไม่เล่นละดีแล้วเมื่อคืนเนี่ยหมดไปเท่าไหร่
ไม่เคยนะอย่าว่าอย่างนั้นสิเอางี้ดีกว่า
จริงนะ เออ
เอายังไงเพื่อน
อย่าช้าเลยเพื่อน
ไป
มีแกสองคนเท่านั้นที่รู้ความลับระหว่างฉันกับนวลจันทร์ถ้าหากสักวันหนึ่งคุณนายบานแย้มรู้เข้าข้าก็ไม่รู้จะทำยังไง
เองจะไปหานวลจันทร์
ใช่
เหมือนกัน
นัดกันเอาไว้
เหมือนกัน
ที่หลังสวน
กูด้วย
เหมือนกัน จะไปหานวลจันทร์
กูก็จะไปหานวลจันทร์
เออ
มึงจะไปหานวลจันทร์ด้วย
ใช่
คิดอะไรกับนวลจันทร์หรือเปล่า
เฮ้ยใครได้ใครดีของแบบนี้ใครได้ใครดี
ใครรอใครได้
ได้ได้ น้องรามผู้งามพัก เชิญร่วมรักเสน่หา หญิงชายได้เกิดมา ต้องฟูมฟักร่วมรักกัน ผืนดินรักแผ่นฟ้า สุริยารักพระจันทร์ กลางคืนรักกลางวันโลกสร้างสรรค์คู่กันมา ภูเขารักเมฆไม้แต่คลาดไทยยังรักนา สายน้ำยังรักปลาสักกุณายังรักรัง ผู้พึ่งรักดอกไม้ เรือแจ้วพายยังรักฝั่ง ดอกบัวรักปึงบางล้วนโลกสร้างให้คู่กัน หงลำสวยมากเลย กามนิตรักวาสิทธี อภัยมณีรักนางสุวรรณ สังทองพองผิวพรรณยังรักกันกับรจนา อินเอาจอมบรมยังอุ่มสม บุตรสบา หนุมานกรุงลงกานางสีดางคู่พระราม ไปเถอะเพื่อน
ของงี้ใครดีใครตุ๊อะไร
ไป
ที่ได้มีรัก มักมีทุกข์ โบราณว่าถูกแน่แท้ ใจผูกสมัคร รักแน่วแน่ รักไม่ พันเปรพรำเพอ หัวใจ รำพัน แม่เฝ้ารำพึง เราใจ คิดถึง แต่ เธอ สาวเองเจ้านวลจันทร์ณหมู่บ้านเศรษฐีแห่งนี้ลูกสาวคนเดียวของคุณนายบานแย้มนับตั้งแต่สิ้นบุญพ่อลงไป ชีวิตของนวลจันทร์ก็มีแต่แม่ สิ่งหนึ่งที่แม่ขอร้องนั่นก็คือห้ามคบค้าสมาคมกับคนยากคนจน แต่ด้วยศักดินาและฐานะตอนนี้ชีวิตของสาวเจ้านวลจันทร์ ได้แอบรักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กวัดเด็กวานั่นเป็นสิ่งที่แม่น่ะเกลียดที่สุดวันนี้นัดกับพี่ลอยเอาไว้ ที่ท้ายสวน จะไปหาพี่ลอยจะดีกว่า ชีวิต ใครหนอลิขิต ให้ไว้ เป็นสาวเปล่าเปลี่ยวดวงใจ เง ยใครเล่ารู้ สู้เดียวได้ เง ยวอนผู้ดูชีวิตต้องเศร้า ทนอดสู้ เอ่ยไรคู่อยู่เคียง สัตว์โลกใบ นี้ ล้วนมีมากมายเกิดแก่ เจ็บตายเง ยอยู่ในวั งวล จะรวยล้นฟ้า ทุกคนมีค่าก็คือจน ขอจงภูมิใจที่เกิดมาจนค่าของคน วัดกันที่ใจ ไปหาพี่น้อยจะดีกว่า
ชีวิตเศรษฐีมีสุข ไม่เคยมีทุกข์มองมน ช่างสุขสบายเหลือล้น ฉันเป็นคนสดใส มีลูกหรือก็แสนจะรักไม่ห่วงนักเรื่องนี้ อยากให้ได้ ผัวดีๆชีวิตนี้สดใส ฉันนั่งเท้าแขนเอ็นแต้ สมเป็นหม่อมแม่เมียนาย บานแย้ม ชื่อฉันเอง คนมันรวยแกเอ้ยแม้เกิด ชาติหน้าฉันใดก็ขอให้ชื่อตะบานแย้มบานแย้มนี่แหละ มีความสุข เอ๊ะปกติบ้านเราไม่เงียบอย่างนี้นะลูกสาวจะต้องวิ่งมารับเวลาเรากลับบ้านแต่วันนี้มันแปลกๆนะ ต้องเรียกหาสักหน่อยสิมันไปยังไงมายังไงยิ่งคนเราน่ะ ปากคนนี่โอ้ยฉันน่ะเดินผ่านบ้านยายย้อยฝั่งนู้นนินทาว่าลูกสาวฉันน่ะไปชอบเด็กวัดอยู่ นวลเอ้ย นวลแม่มาแล้วลูกเอ้ย นวล นวล อีนวล เอาบ้ามันไปไหนของมันวะ หุ้ยตายแล้ว วันนี้วันพระซะด้วยแกเอ้ย ถ้ายังไงอ่ะคนเราอ่ะฟังเขานินทาไม่ถึงใจหรอกต้องไปดูให้เห็นอยากจับขโมยต้องไปจับเองอยากรู้ไหมอยากรู้ตามไปดู
พี่ลอยนะพี่ลอย ป่านนี้ทำไมยังไม่มาสักที อุตส่าห์นัดเอาไว้ที่ท้ายสวน หรือจะลืมนัดที่ให้กับนวลจันทร์เอาไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวก็ต้องถึงเวลากลับบ้าน
นวล
พี่ลอย
นวล
ไม่รู้จะไม่มาซะแล้ว
นวล
ทำไมพี่จะลืมล่ะ พี่รอเวลานี้มาตั้งนานแล้วคิดถึงนวลจันทร์รู้หรือเปล่า
จะรู้ได้ยังไง ผู้หญิงน่ะมีมากมาย เกิดวันหนึ่งวันใด พี่เปลี่ยนใจไปรักผู้หญิงคนอื่น ฉันจะทำยังไงล่ะจ๊ะ
โถโถนวลจันทร์นวลจันทร์เห็นพี่เป็นคนเจ้าชู้ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ก็ไม่รู้นี่ หน้าตาแบบนี้จะเชื่อใจได้ซะที่ไหน
เชื่อใจพี่เถิด
แน่ มาด้วยกันอย่าลืมสัญญา
เออ แบ่งกันสิ
โอ้โห
ไม่ได้
นี่คนรักกูนี่ต้องแบ่งมึงด้วยเหรอ
ไม่ได้
เออ
หลงรักเหมือนกัน
รักเหมือนกัน
อ่ะก็ได้ที่จะหาว่ากูเอาเปรียบมึง
ใช่
ไม่เป็นไรคนเราจะรักกันรักฝ่ายเดียวไม่ได้มันต้องมีผู้หญิงมีใจให้ด้วย
ใช่
เออ
ถ้างั้นถ้ามึงมีความพยายามแล้วก็กูไม่ได้ว่าอะไร
ถ้
ถ้าผู้หญิงเขาโอเคกับมึง
าว่านวลเขารักกูมึงไม่ต้องเสียใจ
เออ
อ่ะกูจะเปิดโอกาสให้มึงก็ได้งั้น
คนเราเกิดมารูปโลอย่างนี้แหละไม่เหมือนไอ้รูปเหรียญ
เฮ้ยกูก็รอเหมือนกันกูว่าวันนี้ได้กูแน่นอนเมื่อคืนก็ฝันเห็นงูเหลือม
โอเค
ฝันเห็นงู
เออ
อย่าไม่เลยนะ
เออ เสร็จกู
ได้ อย่างนั้นเราต้องมาจับเวลาคุย
เออ
ไม่ได้
อ๋อให้เวลาจำกัดเวลาด้วย อ่ะงั้น ขอคุยก่อนได้ไหม
ได้ คุยเลย
จับเวลาจับเวลา
นวล
จ้าพี่
ไม่อยากจากไปไหนเลยอ่ะอยากให้เวลานี้หยุดไว้เพียงเท่านี้
จะได้ได้ยังไง
หมดเวลา
หมดเวลาแล้วเหรอ
เองเจน
นี่มึงจำกัดเวลากี่นาทีเนี่ย
โอ้เวลาไม่มีจำกัด3 นาทีก็พอ
เออ3 นาทีคนละ3 นาที
เออได้ได้
ถอย ไอ้คนเครออกค่อยด้วยคนงาม
ไป
สไตรเอ้ยเนียงสไตรอายะสไตรเอ้ยจะเนียงสไตรสไตรเอ้ยจะเนียงสไตรอายะสไตรเอ้ยจะเนียงสไตร
ไปไหนจ๊ะพี่
เนียงบานโอประไดกระหม่อมเนียงสไตรจะอยู่บองเย่
ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
หมดเวลา
ลื่นแหละน้อง
เนี่ยก็3 นาทีแค่นี้แหละ
โอ้อ้าวจืดหรือเอา
ต่อไปกู้ที่หนึ่งอันมานะ
จืด
โอ้สไตรเยยนาวาเนียงสไตร เมื่อทากระหม่อมเนียงยัวปะได
หมดเวลาแล้วจ้ะ
โอ้ยปาน
หมดเวลาแล้ว
พี่
ฮะ
ไอ้ปีมันลือกี่เตี้ยได้เลย
มาแล้ว
โอ้อันคล่อง
ฮี
เฮ้ ตกลงจะได้เราไหม
สารนัดคนเดียวทำไมต้องพาคนอื่นมาด้วยล่ะ
ก็มานะ
หมดเวลา
อาเองอยู่เจ้เฮ้ย
อะไรนี่กูยังไม่ได้สักคำเลยเนี่ย
หมดเวลาแล้วไอ้เครออก
หมดเวลา เธอจะรักกับใคร
หมดเวลา
โอ้อะไรจะเร็วขนาดนี้
พอแล้วมึงเอาถามนวลจันทร์ดู
เอาถามเลยว่าเขาจะเลือกใคร
เนียง
จ๋าพี่
ถ้านวลจันทร์ได้พี่ปันบานปนักดาเห็บเนื้อเนียงเนื้อ
อย่างนา
แปลด้วย
เท่าได้ เขาเรียกอะไรภาษาไทยขนาด
อ๋อถ้าได้กับมึงอ๋อเดี๋ยวแปลให้ฟัง
เออ
ถ้านวลจันทร์เนี่ยเป็นแฟนกับมึงเหมือนกับได้เห็บ อ๋อ
โอ
กูเข้าใจ้แล้ว
ไม่ใช่มันได้เห็บ
อ๋อเป็นเห็บเป็นหมัดไง
พี่ได้เห็บไม่ใช่เห็บไม่ใช่เจียเห็บ
เออ
มันคนละเห็บ
เอากูได้ยินว่าเห็บ
เห็บอะไรล่ะ
ถ้าเราได้กันไป
เป็นไง
เท่ากับเองนะ ตกนรก
อ้าว
ทำไมว่าอย่างนั้น
แล้วพี่จะพาฉันไปตกนรกกับพี่ทำไม
กับบุญเรามันไม่คู่กัน
พี่ฟังฉันดีนะฉันน่ะรักพี่ลอยคนเดียวเท่านั้นฉันน่ะรักพี่สองคนไม่ได้หรอก
ทำไม
ดง นี่เองกำลังจะสื่อความหมายว่าถ้าได้กับตลกจะรู้ว่านรกมีจริงเหรอ แต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้กับกระยงนั้นจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง
จริงหรือเปล่า
จริงดูว่าขนาดพี่ยังสูงเหมือนไฟฟ้าแรงสูงเลย
ข้าหยอกเล่น
มันจะพาไปสวรรค์
อ๋อสวรรค์ชั้นไหนจ๊ะ
สวรรค์ชั้นจิต
ไว้กี่วันงั้น
ฮะ
สวดกี่วัน
ไว้กี่วัน
สวดประมาณ3 วันเฮ้ยไม่ใช่สวรรค์อย่างนั้น
งั้นคุยกันซะเดี๋ยวจะดูต้นทางให้
เออ
ดูแม่ดีๆนะ
ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน
เอาอย่างนี้ตกลงกันก่อน ไอ้โยโกเนออันจำโยแมเวีย
โอ้โห มึงเล่นรุ่นนั้นเลยเหรอ
<laughs> รุ่นวัตถุโบราณ
มึงจะเอาแม่
ยังไงถ้ามีคนมาก็ตะโกนเสียงดังๆแล้วกัน
ได้อย่าคุยกันเพลินสิละเพื่อน
โอเค
ตัวไอ้โนจรุงไอ้โนจรุง
งั้นเราอยู่คนละข้างนะดูต้นทางแล้วกูจะดูต้นทาง
อย่าลืมนะรักแล้วต้องอย่าเปลี่ยนใจนะ
สัญญาจ้ะ
สัญญาจริงนะ
ยอดชีวัน เธอเหมือนสวรรค์ ประทานมา ดัง เท วาประทานน้องมา คู่ฉัน ให้เราได้เคียงคู่สอง ประคองความรักของมัน
อยู่ใกล้ชิดใช้ ชีวิตคู่กันเป็นพี่เป็นเพื่อนมันเดือนคู่จันทร์มันแสงตะวันคู่ท้องนภา
ยอดดวงใจเธอเหมือนของใช้ที่ควรบูชา
จริงหรือเปล่า
ดัง ผู้สา ได้ห่มกายาคลายหนาว
น้องเป็นเหมือนดังผ้าขาวเมื่อคราวที่ได้เคียงคู่
อยู่ใกล้ชิด มาใช้ชีวิตเชิดชู จะแต่งเติมแต้มชะแลมหน้าดูเป็นสีชมพูอย่าเป็นสีดำน้องจางน้อง รับรองพี่รักชาวคม
พี่พูดอะไร ไฟจำ
สัญญาด้วยใจให้ทุกคำ จะเป็นผู้นำเท้าหน้า
โปรดปราณีให้กับสี กัลยา
ให้ สัจจาก่อนนิทรา คืนนี้ หากเราได้เคียงคู่สอง
ทำไมเหรอ
ในห้องมีน้องกับพี่ เมื่อดับไฟ แล้วน้องจะได้ฝันดี
ฝันว่าใส่ทองคล้องพระของพี่จะได้บุตรดีเป็นสี ผู้นำ
น้องจ๋าน้อง รับรองพี่รักชาวค่ำ
พี่พูดอะไร ไฟจำ
สัญญาด้วยใจให้ทุกคำ จะเป็นผู้นำเท้าหน้า
โปร ดปราณีให้กับสี กัลยา
ให้ สัจจา
สัญญาแล้วนะ
ก่อนนิทรา คืนนี้ หากเราได้เคียงคู่สอง ในห้องมีน้องกับพี่ เมื่อดับไฟ และน้องจงได้ฝันดี
ฝัน ใส่ทองคล้องพระของพี่ จะได้ บุตรดี เป็นสี ผู้นำ สัญญาต้องเป็นสัญญานะ
พี่กลัวเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง แม่บานแย้มรู้เข้า เก่งเหลือเกิน ว่ารักเราทั้งสองคน จะถูกกั้นขวาง
นั่นคืออุปสรรคในชีวิตของฉันนวลจันทร์แต่พี่ไม่ต้องกลัวนะสักวันหนึ่งชีวิตของคนเราก็คงจะไม่หยุดเพียงเท่านี้พี่ก็จะต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้แล้ววันนั้นแม่บานแย้มก็จะรับพี่
ขอเพียงให้ท่านให้โอกาสพี่ก็พอแล้ว
กับพี่
เดินจนทั่ววัดเลยยังไม่เห็นเลย เนี่ยท้ายวัดต้องเห็นอย่างแน่นอนเลย ไอ้เราต้องไม่ค่อยอยากมาหรอกเบื่อพวกเด็กวัด เหม็นสาบคนจนแกโอ้ยแต่ละคนน่ะไม่มีดีเลยเสื้อผ้าก็สกปรกน้ำเคยอาบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เบื่อหน่ายแล้วก็ อะไร โอ้โห
โนใครมา
มีกำบังแห่งเดิมบอกเพลงร้อยตัวฮะ
มึงนั่งเอามึงดูกูเดินไหม
อะไร
แหกตาดูสิ
ดักเลยดักเลย
จอแหงอ้อยใจแหกจอแหงมันแหกข้ารุยนะ รู้ว่าคนนั่งแล้วทำไมไม่เปิดตาดู
ก็กูเดินมึงนั่งต่ำกว่ากูเดินไหม
เออ จอแหงมันมีเพลงบอกมือเลย
อย่ามาพูดกูไม่อยากพูดกับมึงกูมาหาลูกกู
โอ้แหงด่าชุดเนาะ
ทำไม ไม่มีใส่ให้เขาสิ
อันทะ
อย่ามาส้มลูก
แต่มีเพลงมีกบายเลย
ถอยถอยถอย
จบสวัสดีอา คุณนายบานแย้มเศรษฐีใหญ่ครับ
นี่
ฮะ
อย่ามาเสริญกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง